หากท่านครอบครองสวนน้ำตก หรือพื้นที่ที่มีพุ่มไม้ใบบังมากสักนิดนึง แต่ยังมีแสงแดดส่องลอดลงมาบ้าง แล้วกำลังมองหาต้นไม้ที่มีคุณลักษณะพิเศษของการให้ดอกและรูปทรงที่มีลักษณะห้อยย้อยลง แปลกตาไม่เหมือนใคร เจ้าต้นเปียนางฟ้าก็มีคุณสมบัติอย่างที่ว่าเลยครับ เพราะเนื่องจากว่าทรงพุ่มของเขานั้นมีลักษณะห้อยย้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการออกดอกในลักษณะนี้เกิดขึ้น ก็จะยิ่งทำให้ตัวเปียหรือตัวช่อดอกนั้นห้อยย้อยลงเกือบแตะพื้นเลย เป็นคุณลักษณะเด่นอย่างมากๆของเปียนางฟ้า แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าหากเรานำไปปลูกเขาเป็นไม้เด่นไม้เน้นก็จะไม่สวยงามหรือโดดเด่นเท่าที่ควร หากอยากจะเห็นเจ้าดอกของเปียนางฟ้าก็ต้องตื่นเช้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าเขาจะผายกลีบประดับนี้ แล้วก็จะทำให้เราเห็นดอกที่แท้จริง รวมไปถึงฝักหรือผลที่อยู่ด้านในด้วย ด้วยเหตุนี้ก่อนจะนำมาปลูกก็ควรจะไปศึกษาอุปนิสัย ตลอดจนปัจจัยแวดล้อมในการปลูกของเขาเสียก่อนที่จะนำมาปลูกในบ้านเรือนกับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้นะครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าเปียนางฟ้า ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นต้นไม้ที่อึดอดทนแข็งแรง แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมบ้านเราได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเขามีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่เอง แล้วก็ไม่ได้มีแต่เพียงบ้านเรานะครับไล่มาตั้งแต่จีนตอนใต้ เมียนมาไทย ลาวเวียดนาม แล้วก็กัมพูชาด้วยครับโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าเปียนางฟ้าก็คือ Phyllodium longipes โดยชื่อสกุล Phyllodium นี้ก็มาจากรากศัพท์คำในภาษากรีก ซึ่งมาจากคำว่า phyllon ในที่นี้ก็หมายถึงใบไม้ มาจากสันฐานของต้นไม้ในสกุลนี้ครับ จะมีการแปลเปลี่ยนไป บางส่วนของสันฐานของเขาที่มีลักษณะคล้ายใบไม้สำหรับชื่อชนิด longipes ก็มาจากคำในภาษาละตินอยู่2คำก็คือ longus ซึ่งหมายถึงยาว แล้วก็ pes หรือ pedis หมายถึงเท้า ในที่นี้ก็จะหมายถึงตัวสันฐานของช่อดอกเขาเนี่ยแหละครับ ที่มีลักษณะห้อยยาวจนแทบจะแตะพื้นเลย หรือในบางกรณีก็แตะพื้นไปก็เยอะเลยครับ มีลักษณะของกิ่งที่ห้อยย้อยลงแล้วประกอบกับตัวช่อดอกนั้นก็ยาวมากๆ สวยงามอย่างยิ่งเลยครับ แม้ว่าในชื่อไทยที่เรารู้จักกันดีในปัจจุบันก็คือเปียนางฟ้า อันนี้ตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ จากสันฐานที่สำคัญก็คือตัวช่อดอกนี้เองที่จะมีลักษณะการคล้ายถักเปียก็ทำให้เราสนใจแล้วก็จะนำมาปลูกในบ้านเรือน แต่มีชื่อถิ่นอีกหลายชื่อเลยครับหนึ่งในชื่อนั้นก็คือกาสามปีกสำหรับชื่อกาสามปีกนั้นก็สันนิษฐานว่ามาจากลักษณะของช่อใบประกอบแบบนี้นั่นเอง ซึ่งในหนึ่งช่อใบนั้นก็จะมี3ใบย่อย โดยคู่แรกนั้นจะอยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็ ใบย่อยอีกใบหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเหมือนใบเดี่ยวเลยนะครับแต่มีขนาดใหญ่โตกว่ามากๆอันนี้จึงเป็นที่มาของชื่อว่ากาสามปีกชื่อไทยอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือชื่อเกล็ดปลาในที่นี้ถ้าหากเราพิจารณาจากสันฐานของช่อดอกตอนช่วงที่เขาหุบ ตัวกลีบดอกออกแล้วเราก็จะพบว่าไม่ต่างอะไรกับเกล็ดปลาเลยครับซึ่งชื่อเกล็ดปลานี้ก็สอดคล้องกับชื่อสามัญหรือ common name ด้วยว่า Fish Scales ก็มาจากสันฐานของดอกที่มีคุณลักษณะโดดเด่นแบบนี้จนกลายมาเป็นชื่อเรียกแล้วก็ทำให้เราจำแนกแยกแยะต้นไม้ต้นนั้นออกจากต้นอื่นๆได้นั่นเองความสูงของเปียนางฟ้าก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาประกอบกันไปด้วยเราถือว่าเจ้าเปียนางฟ้าเป็นไม้พุ่มกลางหรือไม้พุ่มสูงมีความสูงตั้งแต่1เมตรจนไปถึงเกือบ3เมตรเลยครับอย่างไรก็ตามถ้าหากเรานำไม้มาค้ำแล้วก็ชูเขาขึ้นไป ก็จะมีความสูงได้มากกว่านั้นแต่คุณสมบัติอย่างหนึ่งเลยของเปียนางฟ้าก็คือทรงพุ่มเขาจะมีลักษณะวิปปิ้งหรือห้อยย้อยลงก็คือพอขึ้นไปถึงระยะหนึ่งก็จะมีการโน้มกิ่งลงมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวดอกนี้ก็จะห้อยย้อยลงแทบแตะพื้นเลยครับ สำหรับสันฐานของลำต้นในกิ่งที่มีอายุมากๆแล้วก็จะมีเปลือกผิวเรียบสีน้ำตาลอมเทาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแตกเปลือกเป็นร่องเล็กๆตามแนวยาวด้วยสำหรับกิ่งอ่อนนั้นก็จะมีสีเขียวอมน้ำตาลลักษณะที่โดดเด่นเลยก็คือส่วนกิ่งอ่อนๆนั้นก็จะมีขนขึ้นปกคลุม ถ้าหากท่านเห็นภาพโปรยมาเป็นระยะระยะก็จะทราบดีว่าเจ้าเปียนางฟ้ามีลักษณะการเกิดขึ้นของกิ่งนั้นเท่มากๆก็จะซิกแซกเป็นแนวในทุกๆข้อที่เขาหักไปก็จะเป็นส่วนที่มีการแตกใบประกอบออกมาในจุดนั้นและอย่างที่ว่าไปนะครับใบประกอบนั้นก็จะมีในหนึ่งช่อใบก็จะมีคู่เล็กอยู่ชิดกับตัวข้อเลยแล้วอีกส่วนใบย่อยนั้นก็จะเป็นใบที่มีขนาดใหญ่ลักษณะเด่นเลยครับก็คือทั้งหน้าใบหลังใบมีขนอ่อนๆขึ้นปกคลุมตลอดทั้งหมดเลยเห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนมากๆก้านใบนี่จะเรียกว่าแทบไม่มีก็ได้เพราะว่าขึ้นชิดกับตัวช่อใบเลยและนอกจากนี้ด้านหลังใบก็จะสีอ่อนหรือสี drop ลงเล็กน้อยยิ่งเห็นเจ้าตัวเส้นใบได้อย่างชัดเจนปลายใบแหลมโคนใบสอบเข้าหาตัวก้านใบ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ให้พุ่มใบดกพอสมควรแต่ถ้าเมื่อพิจารณาจากทรงพุ่มที่มองมาระยะไกลๆแล้วเราก็จะพบว่าเจ้าเปียนางฟ้าเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มโปร่งมากๆแต่ในหนึ่งกิ่งก้านเนี่ยเราก็จะเห็นตัวช่อใบนั้นเต็มไปหมดเลยครับการออกดอกของเจ้าเปียนางฟ้าออกบริเวณซอกใบหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วมันออกซอกใบยังไงทั้งๆที่ เราเห็นว่ามีช่อดอกของเขาอยู่ในส่วนของปลายยอดตัวดอกที่แท้จริงเขาเป็นช่อกระจุกที่อยู่ด้านในมีกลีบดอกเล็กๆสีขาวๆแล้วก็ติดฝักได้ง่ายด้วยนะครับฝักหนึ่งก็มีประมาณสัก3เมล็ดอยู่ในนั้นนำไปเพาะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆและส่วนที่เราเห็นนี้ก็คือใบครับทำหน้าที่ในการห่อหุ้มช่อดอกเหล่านั้นไว้ และในช่วงเช้าๆแบบนี้ครับประมาณสักตั้งแต่เช้าตรู่เลย จนไปจรดสายๆเราก็จะเห็นการบานของเจ้าใบประดับตรงนี้นะครับแผ่กว้างออกเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวดอกของเขาได้รับการผสมเกสรและเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเข้าสู่ช่วง สายๆเที่ยงๆเขาก็จะเริ่มหุบลงลักษณะอย่างนั้นเราก็จะเห็นว่าคล้ายกับเปียนางฟ้าเข้าไปทุกทีครับจากภาพที่ปรากฏนี้เราก็จะเห็นเมล็ดอ่อนๆของเจ้าเปียนางฟ้าเมล็ดเหล่านี้เมื่อใช้งานได้นั้นเจ้ากลีบด้านนอกของเจ้าเปียนางฟ้าหรือส่วนที่เป็นใบที่ปกคลุมไว้นี้ก็จะมีสีเข้มขึ้นเราก็สามารถจะรูดไปทั้งช่อแล้วก็แยกเอาเฉพาะเมล็ดไปเพาะขยายพันธุ์งอกง่ายด้วยนะครับด้วยเหตุนี้ต้นพันธุ์ที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะมาจากการเพาะเมล็ดนั่นเองหรือจะใช้วิธีการตอนกิ่งก็ได้สำหรับท่านที่มีกิ่งอยู่เยอะๆก็สามารถจะใช้วิธีการนั้นได้เช่นเดียวกันแต่การตอนกิ่งก็ทำให้เราเสียของสวยๆงามๆไปเพราะว่าเราก็ต้องตัดช่อดอกออกไปด้วยนั่นเองหากท่านสนใจจะนำมาปลูกในบ้านเรือนนะครับก็สำรวจตรวจสอบก่อนว่าบ้านเรานั้นมีพื้นที่รับแสงแดดบางส่วนของวันประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงต่อวันหรือจะเป็นพื้นที่ร่มไม้ใบบังอย่างที่มือเย็นถ่ายทำอยู่นี้มีแสงส่องรอดมาบางช่วงระยะเวลาอย่างมีคุณภาพแบบนี้ก็จะทำให้เจ้าเปียนางฟ้าเจริญเติบโตงอกงามดีมากๆเลยครับสำหรับการเตรียมดินปลูกก็ไม่ยุ่งยากแต่ประการใดครับเพราะว่าเจ้าเปียนางฟ้าสามารถจะขึ้นในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มากนัก ก็สามารถจะเจริญเติบโตได้เราอาศัยการปรุงดินซะก่อนก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้นโดยขุดหลุม ให้มีความกว้างมากกว่าตุ้มดินที่เราซื้อเจ้าต้นเปียนางฟ้ามาประมาณสัก 2-3 เท่าให้มีความกว้างขนาดนั้นนะครับแล้วก็นำดินนั้นขึ้นมาถือเป็น1ส่วนแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสัก1ส่วนก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยและอย่าลืมว่าจะต้องค้ำยันเขาสักนิดหนึ่งนะครับในช่วงระยะแรกของการปลูกก็มีโอกาสที่ลมแรงก็จะทำให้รากของเขาเสียหายไปด้วยนั่นเอง สำหรับการดูแลรักษานะครับรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งเป็นดีที่สุดแล้วนอกจากนี้แล้วการที่จะปลูกเปียนางฟ้าก็ควรจะมีการให้ปุ๋ยคอกอยู่เป็นประจำก็จะทำให้สนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาได้ดีมากๆเลยการดูแลรักษาอีกประการหนึ่งที่ควรจะทำเลยนะครับก็คือการตัดแต่งกิ่งโดยเฉพาะกิ่งแห้งต่างๆเหล่านี้นะครับก็แนะนำให้ท่านเด็ดออกเนาะหรือใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งเอาออกนะครับก็จะทำให้ตัวทรงพุ่มของเขานั้นดูสวยงามเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ถ้าท่านสุภาพสตรีก็ไม่แนะนำให้ใช้วิธีการเด็ดออกนะครับก็ให้ใช้กรรไกรตัดแต่งกิ่งตามเข้าไปตัดเอากิ่งเหล่านั้นออกก็จะทำให้ ตัวทรงพุ่มโดยรวมนั้นก็ดูสวยงามไม่โทรมนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามปัญหาที่หนักๆสำหรับเปียนางฟ้าเลยถึงแม้ว่าจะเป็นต้นไม้ถิ่นในบ้านเรานะครับก็คือการถูกเข้าโจมตีโดยแมลงปากกัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนอนไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนหรือด้วงบางชนิดถ้าเป็นแมลงปากกัดเนี่ยก็จะทำลายพื้นที่การสังเคราะห์แสงของเขาเนี่ยให้ลดน้อยถอยลงไปได้มากๆเลยถ้าระบาดมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ธรรมชาติอาจจะมีแมลงจีนูนซึ่งเป็น ด้วงชนิดหนึ่งก็ทำลายพื้นที่ใบของเขาให้หมดความสวยงามลงไปมือเย็นแนะนำว่าให้ใช้เมทาซานผสมน้ำฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มเลยในช่วงระยะเวลาเย็นๆแบบนี้ก็จะทำให้จัดการกับเจ้าแมลงปากกัดต่างๆเหล่านั้นได้ดีมากๆแต่ถ้าเจอหนอนก็ถ้ามาในช่วงเย็นๆได้เพราะว่าหนอนเขาจะอาศัยอยู่ในพื้นดินในช่วงระยะเวลากลางวันก็ในช่วงค่ำๆเรามาพร้อมไฟฉายเจอหนอนแล้วเราก็จับออกแบบนี้ก็ช่วยทำลายหนอนต่างๆเหล่านั้นได้แล้วหรือถ้าไม่อยากทำลายด้วยตัวท่านเองแนะนำให้ใช้ไลนิ่งในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นไลนิ่งจะจัดการกับหนอนเหล่านั้นโดยเมื่อหนอนกัดเข้าไปที่ตัวใบเขาก็จะล้มหายตายไปภายใน5ชั่วโมงอย่าลืมนะครับว่าการใช้ชีวภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพควรจะต้องฉีดพ่นลงไปในช่วงระยะเวลาเย็นและที่สำคัญก็คือถ้าในช่วงนี้ฝนตกและเราฉีดพ่นชีวภัณฑ์ไปในวันนั้นวันรุ่งขึ้นฉีดใหม่จะทำให้ประสิทธิภาพนั้นดีขึ้นเลยครับท่านมีพื้นที่กว้างใหญ่โตแล้วจะปลูกเจ้าเปียนางฟ้าหรือเกล็ดปลาเป็นฐานะของไม้เด่นไม้เน้นในพื้นที่นั้นมือเย็นไม่แนะนำเลยเนื่องจากว่าทรงพุ่มของเขานั้นโปร่งพอสมควรเราควรจะปลูกเปียนางฟ้าไว้ในพื้นที่ที่เราสามารถจะนั่งเพ่งพินิจพิจารณาได้ในระยะใกล้ ทางนี้ก็เป็นเพราะว่าเราจะได้เห็นดีเทลหรือรายละเอียดของช่อดอกแล้วก็รูปทรง ของกิ่งที่มีการหงิกไปงอมาเป็นลักษณะที่เฉพาะตัวของเปียนางฟ้าเลยและเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติการเป็นไม้ถิ่นในบ้านเราเรื่องของความเลี้ยงง่ายการฝากเทวดาเลี้ยงได้ระดับหนึ่งเปียนางฟ้าก็ไม่น้อยหน้าใครครับมีความสวยงามจากช่อดอกทรงพุ่มที่ห้อยย้อยลงแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยเป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่มือเย็นป้ายยาให้ทุกท่านได้หามาปลูกกันแต่ต้องมีพื้นที่พอสมควรนะครับนอกจากนี้แล้วท่านปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างเหล่านั้นแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลต่อทั้งสวัสดิภาพของเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงช่องทางนี้ส่งเร็วด้วยนะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอเปียนางฟ้าแล้วก็ Apply Chem ประเทศไทยลาไปแล้วนะครับพบกันต่อไปครับ ดูมือเย็นมาแล้วแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้มือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับมือเย็นเป็นช่องที่ผลิตสาระดีๆในการปลูกต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆเราผลิตคลิปเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหลายตอนและนอกจากนี้ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและก็รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ